ใครในที่นี้คิดว่าต้องการอยากประสบความสำเร็จในชีวิตบ้างครับ
ค่ะ
ผมครับ
และใครในที่นี้คิดว่าการสร้างความสำเร็จในชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยเราต้องเข้าใจสมการตัวหนึ่งเลยคำนี้ครับ T คือ thinking
อ๋อ
ความคิดส่งผลต่อ feeling
อ๋อ
อารมณ์ส่งผลต่อ
Action
การกระทำ
การลงมือทำส่งผลต่อผลลัพธ์ result
โอ้ นี่เป็นวิชาการเลยนะเนี่ย
โอ้
ความคิดส่งผลต่ออารมณ์ลองคิดดูครับวันนี้นะครับตื่นเช้ามาเวลาสดใสแต่เช้ามันก็จะดีทั้งวันใช่หรือไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าตื่นเช้ามามีเรื่องนั้นนู่นนี่ทำให้เราหงุดหงิดใจทำไมครับ
อารมณ์เสีย
หงุดหงิดไปทั้งวันนะทำทุกอย่างไม่ดีเพราะอะไรครับตัวอารมณ์ถูกผลกระทบถูกไหมครับนี่คือ
ค่ะ
intro คร่าวๆจะอยู่ในคอร์สหลักสูตร Reborn แปลเป็นภาษาไทยก็คือเกิดใหม่ในชาตินี้ใน Reborn เราก็จะสอนในเรื่องของ3ชัดเจน3ชัดเจนชัดเจนแรกคืออะไรครับความคิดต้องชัดเจน นะครับอารมณ์ต้องชัดเจน พฤติกรรมการลงมือทำ ต้องชัดเจนตัวต่อมาคือ เป้า หมาย คนส่วนใหญ่นะครับมีเป้าหมาย แต่มีเป้าหมายแบบ warp คืออะไรครับเห็นมันพักๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเห็นเป็นช่วงๆแต่สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันคือ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป
every time เห็นมันตลอดเวลายิ่งถ้าเรามีความอยากหรือมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยากจะได้มันจริงๆสิ่งเหล่านั้นจะเป็นแรงหนุนนำที่ทำให้ทำไมครับเกิดสิ่งนี้ครับสิ่งที่เรียกว่าเส้นเชื่อมโยงไปสู่เป้าหมายเชื่อมโยงทางด้านจินตนาการ 2เส้นเชื่อมโยงด้านของการลงมือ ทำจงลงมือทำทั้งที่กลัวจงลงมือทำทั้งที่ยังไม่มั่นใจจงลงมือทำทั้งที่ยังลังเลใจจงทำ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 ที่ฮัฟเอเคอร์บอกเอาไว้ว่าเคล็ดลับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่คือการลงมือทำยิ่ง เราจินตนาการแล้วเราลงมือทำมากขึ้นเท่าไหร่ เส้นเชื่อมโยงก็จะมากขึ้นเท่านั้นแต่ องค์ประกอบที่3สำคัญมากก็คือการเลือกเครื่องมือที่ถูกต้องเครื่องมือก็คืองานอาชีพวิธีการในการไปสู่เป้าหมายหากวันนี้เป้าหมายเราฉันต้องการมีรายได้เดือนละเป็นเศรษฐี100 ล้าน แต่วันนี้ตัวเราเองเราทำไมครับเรายังทำงานกินเงินเดือนมีรายได้เดือนละ 30,000 บาทแล้วเราตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่เลยคิดว่าจะมีรายได้ถึง100 ล้านไหมครับ
ไม่มี
ถูกไหมครับวันนี้เคล็ดลับสำคัญไม่ใช่การตั้งเป้าหมายเพียงอย่างเดียวการตั้งเป้าหมายเป็นเพียงแค่ 30% สำหรับการที่จะนำพาตนเองไปประสบความสำเร็จวันนี้3ชัดเจนตัวเราชัดเจนเส้นเชื่อมโยงชัดเจนเป้าหมายชัดเจนสร้างเส้นเชื่อมโยงทุกวันทุกวันทุกวันยิ่งเส้นเชื่อมโยงแข็งแรงเท่าไหร่ก็ตาม คุณจะไปถึงเป้าหมายได้ทันได้เร็วขึ้นและสิ่งสำคัญที่สุดมีสิ่งหนึ่งที่มันคอยฉุดและรั้งทำให้เส้นเชื่อมโยง บกพร่อง สาเหตุเกิดจากอะไรครับ ความไม่มั่นใจในเป้าหมาย ความไม่ชัดเจนในสิ่งที่เราทำความโลเล ความเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอนต่างๆ ในตัวเรา ความขี้เกียจ การไม่ลงมือทำแบบ100%การมีข้ออ้าง การโทษสิ่งรอบข้างมากมาย สิ่งเหล่านี้เป็นตัวที่ทำให้เส้นเชื่อมโยงบกพร่อง เมื่อเส้นเชื่อมโยงบกพร่อง จะทำให้การไปสู่เป้าหมายยาก โอเคไหมครับ
โอเคครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงเรื่องของ3ชัดเจนได้รู้หรือยังครับ
รู้แล้วครับ
รู้แล้วค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ